อ่ะสวัสดีครับวันนี้จะมาจัดดอกกุหลาบนะครับเนี่ย วันนี้ YouTube เรา ไม่ได้อัปเดตมานานแล้ววันนี้เอาสักหน่อยหลังโควิดรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้รอบที่สองที่สาม ซีซั่นสาม วันนี้จะไปจัดดอกไม้ใน แจกัน เรซินนะครับประมาณนี้ นะครับเราก็ดู แต่ทรงสไตล์อะไรเงี้ยเดี๋ยวกำลัง ก็จัดไปแล้วก็คิดไปจัดไปตามกันแล้วกันเนาะ อ่า กุหลาบนั้นเป็นบูธนะลงกุหลาบครั้งแรกปึ๊บตั้งก่อน ตั้งยอดก่อนนะครับปึ๊บหนึ่ง อันนี้ดอกโมก ใส่เข้าไป สอง จัดให้เก๋ๆไปเลย เราไม่ได้อัดแจกันเองครับ อันนี้ก้านของ พวกนี้แหละฮะพวกเอซาลิกก้านซาลิก แล้วก็ตัดมา ใช้งาน อ่า โอ้ อ่าได้แล้ว นะครับ อันนี้เราต่อก้านไปแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ เกือบจะลืมแล้วนะเนี่ย เกือบจะลืมแล้วว่าจะจัดทรงไหนบ้าง เอามาเล่นมาได้ละกันนะ กุหลาบมันเป็นอย่างนี้กุหลาบมันอะไรนะเขาเรียกกุหลาบ กุหลาบบูทนะเนี่ยบูทของมัน ดอกตามนั้นเลยครับ นี่นะครับ ไม่ได้เจอกันนานก็ไม่รู้จะคุยอะไรละลืมละ หยุดบ่อยเหลือเกิน แล้วก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิดก็ปิดอยู่เนี่ยตลาด นะครับ
เราเขาให้เราพักผ่อน
อ่าพักผ่อนเยอะเกินไปก็เลยพอมาจัดอีกทีคนจัดเลยไม่รู้ว่าจะคุยอะไรบ้างเนี่ยอ่าดูตามไปก่อนนะครับ ดูตามไปก่อนดูตามไปก่อนเรื่อยๆ เขาจะออกมาเป็นรูปแบบไหน ดูพร้อมๆกันนี่แหละ เราก็จัดไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับ สนใจร้านดอกไม้ เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่งนะครับ ยังรับสอนเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้ยังยังไม่สอนนะ รับขายก่อน ตอนนี้ยังไม่สอนครับ ให้โควิดมันซาซาก่อนแล้วจะเปิดสอน ช่วงนี้ยังไม่เปิดสอนนะครับ เมื่อไหร่โควิดจะซาก็ยังไม่รู้นะ คงอีก นานอยู่ เนี่ยครับอันนี้เราตั้ง ตั้งช่อดอกตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ ได้ประมาณนี้นะ แล้วก็พวกอย่างเงี้ยเราก็หาพวกนั้นมาให้แซม จริงๆมันก็คือเป็นต้นเป็นย้อยๆนี่แหละครับแต่อันนี้เรามาแบ่งนะให้มาแบ่งเป็นอันเล็กอันน้อยฮะมาปักข้างใน ให้มันมี มิติของมันดอกไม้สีขาวเขียวอะไรเงี้ยครับ เราก็จะให้มันย้อยๆแล้วก็ใส่อันนี้ครับนี่ก็ย้อยนะฮะ หางกระรอกมั้งอันนี้ก็เรียกว่าหางกระรอก จริงๆมันก็เป็นช่อเป็นบูทมันนะฮะแต่เราเอามาแตกตกแต่งเอา ให้มันเป็น ชิ้นเป็นอัน เก๋ๆให้มันมีย้อยๆนะฮะ ให้มันมีลูกเล่น ให้มันมีลูกเล่นนะครับ คือลูกเล่นนะ ไม่ใช่พ่อเล่นหรือแม่เล่นนะลูกเล่นอย่างเดียว นะครับ ปักไป ก็แซมแซมไป ให้มันดูแบบ หนาๆไปก่อน ดูมีมิติ ข้างหลังใส่เข้าไป นี่แหละครับ นี่นะฮะ ทีนี้เราก็จะตัดแต่ง กิ่งไม้ใส่เข้าไป ก็ตัดออกมา <coughs> แข็งมากนะเนี่ย อืม กิ่งซาลิกนะครับเนี่ย เราสามารถงอได้นะครับ ใส่ดอกนี่หน่อย ส้มชมพู ก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับ ตามช่องไฟนะมันต้องมีช่องไฟช่องว่างอยู่ใส่ มันก็จะหุบนะถ้าเราเราต้องกางเอา เราคนนี้เราต้องกางเอา ก็แต่งมาหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าไม่แต่งมันจะหุบ พอเราปักสักพักมันก็จะหุบไป ต้องแต่ง ช่วงนี้ลูกค้าทุกคนนะครับหรือว่าใครที่ติดตาม Facebook เราอยู่สนใจ ที่จะเอาดอกไม้ไปขายก็โทรมาได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า หนึ่งนะครับ แจกันก็มีนะครับแจกันและขายส่งขายปลีกขายส่งนะครับ สนใจก็ติดตามเข้ามาได้เป็นช่อก็มีครับ เป็นแจกันเป็นช่อเป็นอะไรเงี้ย เข้ามาได้นะครับก็เบอร์โทรกับ เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันแล้วก็ ใครที่อยากจะเปิดร้านอะไรเงี้ยอยากจะเปิดร้านดอกไม้อยากจะเป็นทำเป็นธุรกิจอะไรเงี้ย ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ สอบถาม ข้อมูลก่อนแล้วก็ จะเปิดร้านจะงบประมาณเท่าไหร่ดอกไม้เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ สอบถามเข้ามาได้ที่ร้านก็มีจำหน่าย พวกดอกไม้แจกัน แล้วก็เป็นช่อในราคาส่งนะครับ วันนี้ วันนี้มันเป็นวันเสาร์เนาะ เสาร์ที่สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
เสาร์ที่สิบเอ็ดอ่า
เสาร์ที่สิบนะ
เสาร์ที่สิบเอ็ดจะเป็นวันที่แบบว่า เงียบเหงาหน่อย เสาร์ที่สิบเอ็ด กันยานะตรงนี้ นะเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะแต่งใบ แต่งใบอะไรนะฮะแล้วก็ใส่ ใส่ปาล์มใส่อะไรเข้าไป เราจะจัดช้าๆเนาะ ให้แบบว่าท่านผู้ชมได้เห็นนะว่าการปักการอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ต่อบ้างก็ได้นะถ้าตัดมาถ้าสมมติก้านมันไม่พอแล้วก็ต่อ จริงๆก็ใช้ใช้ ลวดแต่ตอนนี้ลวดร้านลวดเขาไม่มาขายแล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นไปก่อน ถ้าใครไม่มีก็ไม่มีลวดก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นไปก่อนแต่เราเวลาเราปักเราต้องปักให้มัน มันเป๊ะนะลูกไม้เสียบลูกชิ้นเพราะมันดัดไม่ได้ มันจะทำให้ใบมันแข็ง แต่เราต้องปักเวลาเราปักเราต้องน้ำหนักอะไรหรือว่าการลง ปักในจากกันมันต้อง ให้มันพิถีพิถันนิดนึงอะไรเงี้ยครับ เรามาระวังนิดนึงเพราะว่าก้านตรงนี้มันดัดไม่ได้มันแข็ง เราจะปักยังไงอะไรเงี้ยเราต้องดู องศาดูมุมดูอะไรเงี้ยครับ เป๊ะเห็นไหมมันก็จะ ไม่เป็นไร เราใช้ดอกใบใบนี้นะครับช่วยตัวแต่งด้วย แค่สามใบนะ อันนี้ยังไม่ได้แต่ง แต่งรายละเอียดสักเท่าไหร่มันต้องมีใบสีขาวๆนิดนึง ต้องมีคู่เลย ใส่ไปนี่แล้วก็ เอาตัวนี้ใส่แล้วก็ม่วงแล้วกันนะ ม่วงชมพู แต่มันก็ไม่ออกม่วงมากนะครับมันตัวแต่ง มันจะทำให้ดูทึบเข้าไปนิดนึง มันจะได้มีดูมี ถ้าเราใส่เป็นสีขาวเลยมันก็จะแบบกินไปนิดนึง ให้ดูสีเข้มๆหน่อย ให้มันเข้ากับแจกัน แจกันแล้วก็มีจำหน่ายนะครับเนี่ยแจกันนะ มีจำหน่ายนะครับ สั่งได้ มีสองสีนะครับ มีสีเนี้ยแล้วก็สีเข้มๆ ถ้าเราไม่มีก้านลวดเราก็ต้องใช้ก้านตัวนี้แทนครับ แต่ว่าจะแข็งหน่อยนะ แข็งหน่อยแต่เราก็ต้องเวลาเราปักเราต้อง ระมัดระวังหน่อย เพราะมันดัดไม่ได้ อ่า ใช้ตัวนี้แทน ดีกว่าไม่มี แล้วก็ปิดด้วยฟอลเทปนะฮะไม่ให้มันเห็นก้าน สีขาวมันจะน่าเกลียด แล้วก็ใส่สีนี้ครับนิดหนึ่ง ข้างหลัง ใส่ข้างล่างได้ ก็แบ่งหน่อยแต่งหน่อยก็ได้เพราะว่าถ้าใส่เยอะมันจะดู เป็นกระจุกมากเกินไป บางคนบางทีบางคนว่าอุ้ยทำไมแต่งเข้าไปมันไม่เห็นมันไม่เห็นก็จริงอยู่นะฮะแต่มันก็จะบัง มันจะบังความที่มันเป็นช่องไฟเป็นช่องโล่งๆเข้าไปอ่ะมันจะได้ดูแบบ ทึบนะมันดูมีแบบ มองเข้าไปแล้วมันดูทึบๆออกมามันจะได้ดูเหมือนของจริงหน่อย บางคนอุ้ยมันต้องใส่หรอกอะไรเงี้ยมันใส่ไม่ได้ครับมันดูแล้วแบบว่ามันดูโล่งๆไป แล้วใส่ก็จะใส่ให้มันรกนะฮะใส่ให้มันดูแบบ ดูดีอ่ะดูให้มันเป็นธรรมชาตินะ ให้มันมีท่านมีอะไรนิดนึงเข้าไป แล้วแซมตรงนี้ ออกสีส้มๆเนี่ยฮะเล็กๆดอกแซมไม่ต้องแซมเยอะครับ แล้วก็เทป เอาเทปพันเข้าไปนะครับ ขึ้นกาว นี่ครับ ตัวแต่งนี่เราก็ต้องตัดอะไรนะ ตัดก้านตัวนี้ไม่ให้มันเห็น ให้เรา ก็ปักได้เลย ตรงนี้ เนี่ยครับ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ช่องแล้วกัน แล้วก็ ปิดมันหน่อย ไว้ข้างบนนี้ นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องใส่ใบอีกหน่อยนึง ใส่ใบให้มันดู เข้ากันนิดนึงหน่อยนะครับ เข้ากันหน่อย ปักลงไป แล้วก็ใส่ใบนี้นะครับ ใบหม่อนนี่ครับใบหม่อน ใส่สักสามใบแล้วกัน สอง สามใบสามใบแล้วกันเอาใบอ่อนไปหน่อยแล้วกันให้มันดู มียอด ใบหม่อนนี้นะครับแล้วก็ซื้อมาเป็นต้นๆแล้วก็มาแต่งเอานะครับแต่ถ้าสมมติว่า เราซื้อเป็นใบๆมันก็มีอยู่แต่ใบมันจะใหญ่กว่านี้หน่อยให้มันให้มันเหมาะกับแจกัน นะครับผม ถ้าไม่มันไม่โผล่ขึ้นมาตรงนี้ อ่า หลุดไปนิดหนึ่งโอเค ลงไปหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ต้องเทียบดูวัดวัดดูก่อนนะครับ ว่าเราจะใส่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ จัดพร้อมกับ จัดเสร็จกับแบบออกแบบพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ คิดที่จะออกแบบก่อนที่จะจัดปกติจะคิดก่อนว่าเราจะจัดแบบไหนเนี่ย จัดมาแล้วครับให้เห็นเห็นเลยว่าเออเราจะจัดแบบนี้แล้วกันก็จัดเลย จัดตามใจ คิดไว้เลยแล้วก็จัด อืม เนี่ยครับ มันก็จะมีแบบของมันอยู่นะตรงนี้ เคยจัดอยู่นานแล้วแต่จำไม่ได้ อ่า ปึ๊บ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 เนี่ยฮะได้แล้ว ใส่นี่เข้าไป ให้มัน texture หน่อยฮะให้มันย้อยๆมาหน่อย ให้มันย้อยหน่อยท่านผู้ชม มีอะไรก็โทรเข้ามาได้นะครับศูนย์แปดหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือจะแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะได้เป็นแบบไหนอยากให้จัดแบบไหนอะไรครับ โทรสอบถามเข้ามาได้ครับ อยากจะเรียนครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับหรอก แต่ก็โทรมาได้หรืออยากจะเปิดร้านก็โทรมาได้ครับ อยากจะได้ดอกไม้ราคาที่ไม่แพงอะไรเราขายราคาส่งอยู่แล้วนะฮะโทรเข้ามาได้เลย ที่ร้านมีนำเสนอ ให้ทุกอย่างว่าอยากจะเปิดร้านอยากจะทำเป็นอาชีพอะไรเงี้ยครับบอกได้เลย เรียบร้อยครับ ใส่ อันไหนที่มันดูโล่งๆหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไป เอาให้สวยตามใจเราเลย นะฮะ เห็นไหมเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ดูก่อนนี่ฮะ ก็ดู สูงใหญ่ดีเหมือนกันนะ นะฮะ
อ๋อ มีคนจัดด้วย
ดูกันจัดด้วยอันไหนสวยกว่ากัน
เออมา
นี่ ดอกไม้สวยไปแล้ว คนจัดไม่ต้องดูมากนะ อืมเรียบร้อยครับนะฮะ ผลงาน อยู่ลง YouTube วันนี้หนึ่งแจกัน แจกันเป็นแจกันเรซินนะครับนะฮะ เป็นแจกันเรซินครับนะฮะ อย่างดีครับผม แล้วก็ติดตามกัน ในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับ